ต่ายสายธารทำหน้าที่แทนอดีตคนรักอ๊อฟอภิชาติพาแม่สีดาไปทานข้าว เชื่อว่าหลายคนคงจำกันได้สำหรับแม่สีดาพัวพิมลแม่ของอดีตพระเอกผู้ล่วงลับอ๊อฟอภิชาติพัวพิมล ที่ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับเมื่อ 15 ปีที่แล้วโดยทางด้านแม่สีดา นั้นเคยมีผลงานละครต่างๆมากมายในอดีตแต่ต้องบอกเลยว่าชีวิตปัจจุบันแม่สีดาค่อนข้างลำบากเรียกได้ว่าพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยก็ว่า หลังจากที่ต้องสูญเสียเสาหลักของครอบครัวอย่างอ๊อฟอภิชาติไปซึ่งปัจจุบันชีวิตของแม่สีดา นั้นก็ลำบากลำบากมีเพียงทางด้านอดีตคนรักของลูกชายอย่างต่ายสายธารนิยมการคอยดูแลแม่สีดา ตลอดเวลาที่ผ่านมา ล่าสุดทางด้านต่ายสายธารไม่ทอดทิ้งแม่สีดามารับแม่สีดาไปทานข้าวนอกบ้านอีกทั้งยังได้พาแม่สีดา ไปร่วมทำบุญแจกของให้กับชาวบ้านอีกด้วยซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใบหน้าของแม่สีดา นั้นสดใสกว่าเดิมมากๆเรียกได้ว่าเป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยทีเดียว